สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับการรายงานข่าวจาก Anews Time ประจำวันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2563 คลิปนี้ต้องขออภัยในความไม่เรียบร้อยนะครับพอดี จะออกมารับคุณภรรยาเลิกงานนะครับมีเวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ได้ติดตามข่าวสารทางช่องทางต่างๆเกี่ยวกับสวัสดิการแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆนะครับประเด็นที่หลายท่านยังสับสนแล้วก็ยังมีความกังวลอยู่เพราะว่ามันมีการปั่นกระแสและมีการโยง เรื่องของการแจกเงินจากรัฐบาลเนี่ยเข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยเกิดความสับสนกันจนวุ่นวายไปหมดนะครับผมเองก็ได้ทำคลิป วิเคราะห์แล้วก็ชี้แจงไป หลายคลิปแล้วแต่คนดูเนี่ยยังเข้าไม่ถึงค่อนข้างเยอะนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการแชร์ยังน้อยอยู่ก็ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื้อหาที่จะพูดก็คือเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ เมื่อวานนี้ได้ทำคลิปลงไปว่า ไอ้เงินพิเศษ 1,000 บาทจะ3 เดือน 6 เดือนอะไรเนี่ยกระทรวงการคลังยังไม่มีการพูดถึงสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ยังไม่ได้มีการเสนอกระทรวงการคลังในฐานะต้นสังกัดยังไม่ได้มีการชงเข้าครม.แต่อย่างใดวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 15 ธันวาคมก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องการเยียวยาอะไรเลย หลายช่องออกข่าวก่อนหน้านั้นนะครับว่ารัฐจะแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นแล้วล่าสุด เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถูกปั่นกระแสอีกนะครับว่าการจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบ2เนี่ยถูกขยับออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่2ใครเคยดูคลิปในช่องผมจะร้องอ๋อทันทีว่าผมเคยวิเคราะห์เรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมนู่น นะครับแล้วก็ไม่ใช่คลิปเดียวหลายคลิปมาก ไม่ว่าทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกจะไปทวิตเอาไว้ในทวิตเตอร์ส่วนตัวของท่านว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสแรก ในช่วงต้นปี 64 แต่คำว่าต้นปี 64 ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันสามารถที่จะมองได้หลายมุมลากยาวไปจนถึงพฤษภาคมโน่นเลยก็ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นคำว่าต้นปี 64 มันไม่ได้ระบุว่าจะเป็นมกราคมกุมภามีนามันอาจจะเป็นเมษาพฤษภาหรือมิถุนาโน่นก็ได้ เพราะนั้นขอให้ท่านผู้ชมจงเชื่อมั่นนะครับว่า ถ้ารัฐเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนจริงจัง ท่านสามารถเช็คได้จากหน่วยงานต้นสังกัดง่ายๆครับกระทรวงการคลังก็ดีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ดีหรือสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ก็ดีเหล่านี้ล้วนเชื่อถือได้แต่ท่านอย่าเชื่อเฉพาะในสิ่งที่เขาบอกล่วงหน้าว่าจะประมาณเดือนนั้นจะประมาณเดือนนี้เพราะถึงที่สุดแล้วต่อให้เป็นโฆษกของรัฐบาลออกมา โพสต์ออกมาพูดแต่ถ้าเรื่องมันยังไม่ถูกชงเข้าครม.เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าจะต้องเชื่อถือ และก็จะเรียกว่าเป็นข่าวบิดเบือน fake news ก็ไม่ผิดนัก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสับสนแล้วก็กังวลก็คือโครงการคนละครึ่งทั้งเฟส1เฟส2เนี่ยเขาห้ามคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปลงทะเบียนถูกไหม ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าที่เขาห้ามเนี่ยเพราะว่า คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กระทรวงการคลังเขาก็ให้คนละ500 6 เดือนเห็นไหมครับล่าสุดนี้ขยายไปอีก3 เดือนเป็น6 เดือนก็ 3,000 บาท คนละครึ่งเขาก็ให้อีกกลุ่มหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในกลุ่มธุรกิจที่แตกต่างกัน คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ไปใช้ร่วมกับร้านธงฟ้าประชารัฐร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ คนที่ลงทะเบียนในคนละครึ่งก็ไปใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่เป็นประเภทหาบเร่แผงลอยตามตลาดนัดตลาดสดคลองถมที่เขาสมัครเข้าร่วมโครงการมีป้ายโลโก้คนละครึ่งเห็นไหมครับมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ2ทางไม่ใช่ว่าให้เอาไปรูดเฉพาะในร้านค้าสะดวกซื้ออย่างเดียวแต่มันสามารถเอาไปซื้อตามตลาดนัดตลาดสดก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาแยกออกมาส่วนหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบ2เขาจะโดนตัดสิทธิ์ไหมบอกเอาไว้ตรงนี้ครับมันไม่เกี่ยวข้องกัน ท่านผู้ชมต้องแยกออกจากกันว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าพูดถึงโควิดมันไม่มาเนี่ย มันก็คือสวัสดิการที่รัฐเขาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยไอ้ส่วนที่มันเพิ่ม500บ้างหรือ 3,000 ก่อนหน้านั้นบ้างเนี่ยมันคือผลกระทบที่ได้รับจากโควิดเท่านั้นเองมันเป็นการช่วยเหลือพิเศษครับ มันไม่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาจัดให้คนละ200 300ทุกเดือนนั้น ส่วนโครงการคนละครึ่งมันก็เป็นโครงการที่ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด เห็นไหมครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยไอโครงการคนละครึ่งมันก็จะปิดไปสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าเขาจะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่อย่างไร ทุกคนมีสิทธิ์หมดครับขอเพียงคุณเข้าเกณฑ์เงื่อนไขที่กระทรวงการคลังเขากำหนดซึ่งล่าสุดที่มีกระแสออกมาก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข เรื่องรายได้ จากส่วนบุคคลส่วนตัวก็จะเป็นรายครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วก็มาหารกันว่าตลอดทั้งปีเนี่ย จะต้องไม่เกินเท่าไหร่ท่านถึงจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เข้าใจถูกต้องชัดเจนใช่ไหมครับอ่ะ ก็ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ท่านใดยังสงสัยอีกก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ผมจะมาตอบให้ครบทุกคำถามแล้วก็ช่วยกันกรุณานะครับแชร์กันออกไปเยอะๆเพื่อคนที่ยังไม่รู้เพื่อคนที่ยังสับสนเพราะคนที่ไปติดตามข่าวทาง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook แล้วเกิดความสับสนเนี่ย ก็คือการดูช่องที่เขาไม่เคยออกมาอธิบายอะไรเลยมีแต่ไปหยิบข่าวจากภาครัฐมาหยิบจากเจ้าหน้าที่คนนั้นพูดคนนี้พูด เอามาแล้วก็มาพูดแล้วก็ไม่ได้อธิบายให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยความน่าจะเป็นจริงๆมันคืออะไร ข้อเท็จจริงมันคืออะไร ไม่ใช่ว่าจะแจกจะแจกจะแจกโดยที่ไม่ดูว่ารัฐบาลหรือประเทศตอนนี้มันกำลังจะล่มจมอยู่แล้ว ทุกคนเดือดร้อนครับ ผมก็เดือดร้อน พ่อแม่พี่น้องผมก็เดือดร้อน แต่เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงว่าเฮ้ย อันไหนมันควรจะได้จริงๆ อันไหนมันไม่ควรจะได้ หรืออันไหนที่ควรจะได้แต่ต้องรอ เพราะว่ารัฐไม่มีเงินหรือหางบมายังไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องกราบขออภัยทิ้งท้ายอีกครั้งหนึ่งในความไม่เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ